อย่าเพิ่งรีบไปสัมภาษณ์งาน ถ้าเรายังไม่รู้คำตอบของคำถาม สาม ข้อนี้ เมื่อ เอช อาร์ โทรมานัดคิววันสัมภาษณ์กับเรา อย่าเพิ่งรีบตอบตกลง ให้เราถามกลับไปก่อนครับว่าในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ใครคือผู้สัมภาษณ์ครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเราในฐานะ candidate ที่เราควรจะรู้สำหรับการเตรียมตัว เราถามกลับไปเลยครับว่ารบกวนขอชื่อและตำแหน่งของผู้สัมภาษณ์ได้ไหม และถ้ามี LinkedIn Profile ช่วยแนบมาด้วยนะครับ การรู้ว่าใครคือ hiring manager จะทำให้คุณได้เปรียบ ในเรื่องของการเตรียมคำถามที่สอดคล้องกับประสบการณ์ของผู้สัมภาษณ์ อย่างที่ สอง ที่ควรถามคือ ผมขอ job description ฉบับที่ใช้ภายในองค์กรได้ไหมครับ เพราะส่วนมาก job ad ที่เราเห็นบน LinkedIn เว็บไซต์หรือ JobsDB จะไม่ใช่ internal job description ที่บริษัทใช้ภายในองค์กร เพราะ internal job description จะอธิบายถึง เค พี ไอ และ expectation ของตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นให้เราขอ เจ ดี กับ เอช อาร์ ก่อนวันสัมภาษณ์เสมอ และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด การสัมภาษณ์นี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่ทดสอบอะไรครับ ซึ่งการสัมภาษณ์จะมีหลายประเภทที่เราจะต้องเตรียมตัวไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างถ้าเราได้รอบที่เป็น screening interview กับ เอช อาร์ เราต้องเตรียมตัวเน้นตอบคำถามเรื่อง people skill ให้น่าประทับใจ ถ้าเป็นรอบ technical interview มันจะเป็นการทดสอบ hard skill ของเรา ด้วยการทำ test หรือ critical thinking question เป็นต้นครับ การถามคำถามนี้จึงสำคัญมาก เพราะจะทำให้เรารู้ว่าต้องเตรียมตัวแบบไหนไปสัมภาษณ์คำตอบของทั้ง สาม ข้อนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญ เพราะทำให้เรารู้ว่าต้องเตรียมอะไรให้ใครและในรูปแบบไหน ใครกำลังมีสัมภาษณ์เร็วๆนี้ลองเซฟคลิปนี้ไว้ใช้ได้เลยครับ